ขยะในชุมชนมีมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นขยะทั่วไป ขยะเปียก ขยะมีสารพิษ ขยะรีไซเคิล ขยะอิเล็กทรอนิกส์ ขยะรีไซเคิลและขยะอิเล็กทรอนิกส์มักจะถูกนำไปทิ้งรวมกับขยะทั่วไป เนื่องจากคนในชุมชนไม่รู้ว่าจะต้องนำไปทิ้งที่ไหน ทำให้ขยะเหล่านี้ถูกทิ้งไปอย่างไร้มูลค่า ศูนย์จัดการขยะที่จะมาช่วยให้การกำจัดขยะเป็นระบบมากยิ่งขึ้น โดยศูนย์จัดการขยะจะนำตู้รับซื้อขยะอัตโนมัติไปตั้งตามร้านค้าในชุมชน ตู้รับซื้อขยะอัตโนมัติจะแยกเป็นสองประเภท โดยประเภทแรกจะรับขยะรีไซเคิล ประเภทที่สองจะรับขยะอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อคนในชุมชนนำขยะมาขายที่ตู้ ตู้จะออกสลิปที่สามารถนำไปใช้แลกซื้อสินค้า แลกเป็นเงินสด ในร้านค้าที่ตู้ตั้งอยู่ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเก็บสะสมเงินไว้ในแอปพลิเคชันสำหรับใช้ในครั้งต่อไป ศูนย์จัดการขยะจะไปรับขยะจากร้านค้าทุกๆหนึ่งอาทิตย์ และนำไปขายให้กับโรงงานขยะรีไซเคิล และโรงงานกำจัด และบำบัดขยะอิเล็กทรอนิกส์ รายได้จากการขายจะถูกแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกจะแบ่งให้ร้านค้าที่เป็นจุดตั้งตู้ ส่วนที่สองจะนำเข้าศูนย์เพื่อใช้ในการพัฒนาศูนย์ต่อไป ศูนย์จัดการขยะช่วยสร้างจิตสำนึกให้กับคนในชุมชน ในการแยกขยะเป็นการเปลี่ยนขยะให้เป็นเงิน การนำเงินที่ได้จากการขายมาหมุนเวียนในชุมชน และโมเดลนี้ยังสามารถใช้เป็นโมเดลต้นแบบสำหรับกระจายไปใช้ในชุมชนทั่วประเทศไทยได้อีกด้วย Trash Center Good Trash Management Make Quality Community.